สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้เราก็มาฟัง เพลงชื่อของเธอ แล้วก็ มาฟังนิทานกันก่อนนะคะ เอาไปกันเลยค่ะ
ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา
นิทานเรื่อง นกกับแมงมุม แมงมุมหิวโซตัวหนึ่ง เฝ้ามองดูนกตัวหนึ่ง ที่กำลังไล่จับแมลงตัวเล็กๆกินเป็นอาหาร มันจึงคิดว่า ใยแมงมุมของมันนั้น จะสามารถดักจับนกตัวนั้นเอาไว้ได้ อะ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  เจ้านกตัวนั้น ถ้าเราจับมาได้ คงจะเป็นอาหารชั้นเลิศเลย เอ๊ะแต่ว่า มันตัวใหญ่มาก จะจับยังไงนะ อืมอืม งั้น จับด้วยใยของเรานี่แหละ ถักหนานะเหนียวเหนียวละกัน เสร็จข้าแน่ เจ้าแมงมุมจึงเร่งชักใยให้หนาและเหนียวที่สุดอย่างรวดเร็ว เท่าที่มันจะทำได้ เพื่อหวังจะจับนกกินเป็นอาหาร ซึ่งจะทำให้มันอิ่มหนำสำราญไปได้อีกหลายวัน เอ้ย น้ำลายไหล ทำอะไรกินดีนะ ย่าง นึ่ง เฮ้ย เฮ้ย อดใจไม่ไหวแล้วมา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 ทางนี้เจ้านกหน้าโง่ เสร็จข้าแน่ ไม่นานเจ้าแมงมุมก็สร้างตาข่ายดักจนเสร็จ แล้วเจ้านกก็บินเข้ามาในอาณาเขตของใยแมงมุม และบินทะลุไปได้อย่างง่ายดาย ทำให้ใยแมงมุมทั้งหมดขาดดิ้นลง โอ้โหโอ้โหว้าวฮะฮะ อะไรกันนี่ โถตาข่ายของฉัน ปกติแล้วไม่ขาดง่ายขนาดนี้นี่ โอ้หมดกัน ย่าง นึ่ง ทิ่มแจ่วของฉัน เมื่อเจ้าแมงมุมเห็นเช่นนั้นมันจึงกล่าวกับตนเองอีกว่า โธ่ ข้านี่ ช่างโง่เสียจริง ที่เชื่อว่าข้าจะดักจับเจ้านกบ้านั้นได้ คิดได้ไงนะ มันตั้งตัวใหญ่ แรงเยอะขนาดนั้น มันไม่จับข้ากินก็ดีขนาดไหนแล้ว จากนั้น มันจึงกลับไปซ่อมแซมใยของมันเพื่อดักจับแมลงกินเป็นอาหารตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามทำในสิ่งที่เกินกำลังความสามารถของตนเอง
อ้าวจบไปแล้วนะคะนิทาน นิทานเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสอนให้เราเป็นคนแบบไหนคะ อ้าวนักเรียนก็ได้ฟังไปแล้ว ก็จะได้เป็นข้อคิดของเราให้ผู้ปกครองได้ชี้แนะเรานะคะว่า เราฟังนิทานเราดูนิทานไปเราก็ ทำตามแบบอย่างที่ดีแล้วก็แบบอย่างที่ไม่ดีเราก็ไม่สมควรทำนะคะอ้าว วันนี้คุณครูก็ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ